สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวRCนะครับ คืนนี้เราจะมาใส่ท่อไปครับ เราเคยเห็นคลิปบินกันไปแล้วตอนนั้นจะเป็นท่อเดิมครับตัวนี้ นี่จะเป็นตัวนี้ เป็นเครื่อง 26 cc นะครับ เครื่องตัดหญ้า ก็จะ มาคืนนี้เราก็จะมานั่งใส่ท่อไปนะครับ สวัสดีครับเมื่อคืนเราก็ประกอบ ท่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาลองสนาม ตัวนี้จะเป็นการเลี้ยงระบบเซอร์โวด้วยแบต ริฟฟี่นะครับ 6.6 โวลต์ 20C นี่ทำเสริมมาคนขับ อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับ ตัวเติม น้ำมันเบนซินก็ ทำง่ายๆครับ เอากระลอนไปไหน นี่ครับ ใส่กระลอนแล้วบีบเลย อันนี้ถังน้ำมันเบนซินทำง่ายๆก็ได้ครับขวดเป๊ปซี่เจาะ 3รูนะครับเพราะว่า
ตัวน็อต
เครื่องต้องการ
ปีกอะ
น้ำมันเข้าน้ำมันออกแล้วก็ต้องการอากาศอีกหนึ่งรูอากาศแล้วก็โค้งขึ้นมา ข้างบนแล้วลงไปข้างล่างเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันย้อนรั่ว
เบอร์อะไรเอาผมมาอยู่สนาม
เป็นเครื่อง 26 cc นะครับใบพัดเบอร์
เบิร์ดมากับพี่แมวแล้วไง
16มั้ง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบกันครับแบตจะใส่ตรงนี้ครับ
โอ้ นึกว่ามีติดเหลือง
ปีกจะเป็นถอดประกอบนะครับมีน้ำหนักเบา ปีกเป็นถอดประกอบแทงปีเนียม
ใหญ่นี่รู้ไหมมา
ตรงนี้เป็นไม้
ว่าจะไปนู่นไงไปอะไรพาไป กรุงเทพเลยไม่รู้
โอเคครับนี่ก็จะเป็นการเติมน้ำมันอันนี้คือคันสตาร์ทนะครับ คันสตาร์ท <laughs> คันสตาร์ทแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง <laughs> สมัยควงขุบเลยนะ เดี๋ยวเติมที่สายน้ำมันสายออก บีบครับบีบ
โอเคถึง
บอย บีบ
โอ้โหมีแต่สีเหลืองใช่ไหมมีลำนี้สีแดง
บอย บีบ ปล่อย บีบ ปล่อย
เบนซินนี่ว่า
หมดขวดพอดี เป๊ะเลย
โอ้โหเอาชนหมดอีก
<laughs>
พี่โอ้ย ลูกเอ้ยกินเนื้อที่เขาเลย
นะครับ เดี๋ยวเราได้มาลองฟังเสียงกันแน่นอน <laughs> ปั๊มน้ำมันนะครับ เปิดรีโมท เปิดสวิตช์ ปกติ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้
มาแล้วมาแล้ว
ว ลืมเติมน้ำมันบ้า
โอ้ยลืมเร่งเครื่อง
คนหัวที่ ต้องเขย่ากันขันเนี่ย หมดแล้วมั้งเนี่ยขันนะ และที่จะ
โอ้ไปตัดสวิตช์อันนี้ไว้คันเร่ง ก็ว่าละ
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้วอับดุลเอ้ย
อีกนิด
อับดุลมายังลูก
อีกนิดก็จะพุ่งแล้ว
น้ำมันยังไม่มา น้ำมันมาแล้ว เมื่อกี้น้ำมันไม่มา นี่ครับไม่ได้ติดนานไม่ได้ติดนาน ไม่ค่อยดังหรอก แหบฮะ มันไม่อื้อ ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ เสียงดังแต่มัน ลมมา ทางนี้ครับ ไม่ค่อยดังเนาะ
เสียงดีเลยเลยพี่
เออ ถือว่าไม่ค่อยดังเนาะพี่เนาะ
ครับ
เนาะ
เนี่ยพอดีแล้วพี่
เออพอดีไม่ดัง
ถ้าดังกว่านี้ไม่พอแล้วพี่
ถ้าไม่ดังเดี๋ยวรำคาญชาวบ้านเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าท่อมันโล่งแล้วมันมาดี
ครับใช่
เนาะ เดี๋ยวเราลองสโลเลยโลพัสดูคนหน่อยดูคนหน่อย ทางไหนลมมาทางไหนนะ
พูดถึงว่าเสียงออกไหมมันก็ออกนะเสียงอ่ะ เสียงว่าเป็นเสียงนี่
ช้าๆมา ทางนู้นช้ามาได้ไหม
ตามลมนะพี่
ตามลม
ลมมา
สวย เดี๋ยวลงมาเช็คแบตกัน
<laughs> แบตบวมแล้วมั้ง
เราต้องลงทางนี้เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ตามลมเลยรถ
อันเนี้ยส่วนลม
ส่วนไหนตาม
อันนี้ตามหรือส่วน
ลมทางนี้
อ๋อเราต้องไปลงทางโน้น
นี่ เนี่ยเพิ่งคันบุรีไป เนี่ยคันบุรีมา
มาแล้วลงมาแล้ว โอเคครับถือว่าไม่ดัง แต่เร้าใจ โอ้เดี๋ยว เอา กลับมาไม่ได้หรอกเฮ้ยมาแล้ว เร็วๆจะปิดกล้องแล้วมาสิลูก ลูกไม่มาแล้ว
นี่จะไปโต้ก็ไงมาดูแบตก่อน เช็คแบตก่อน
โอ้ ตัดสวิตช์ไม่ดับ
ระบบนี้นะ
โอเคครับฝากแค่นี้เพียงนี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ